สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ zenless zone zero นะ วันนี้พี่จะมาโชว์นะครับ เปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่าอาวุธระดับ สี่ ดาวนะครับ หรืออาวุธม่วงนะครับ กับอาวุธ สาม ดาวเนี่ย มันต่างกันขนาดไหนนะครับ โดยที่ตัวละครนะครับ สาย Anomaly เนี่ย ความแรงของเขามันก็จะขึ้นอยู่กับค่าความชำนาญ Anomaly เนาะ พลังโจมตีนะครับ Penetrate อะไรแบบเนี้ย เอ่อ ถ้าอาวุธชิ้นไหนนะครับที่มันเพิ่มโบนัสธาตุนะครับ แล้วก็ค่าพวกนี้มันก็จะส่งผลต่อความแรงนะครับของตัว damage ของ Anomaly ของตัวละครตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะแรงเขาก็จะใส่แบบ Gemini Magic Storm Bravo นะครับ หรือว่า Rainforest เนี่ย อันเนี้ยคนฮิตใส่มากนะ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะครับ โดยใช้ตัวของ Rainforest นะครับ ซึ่งพี่มี Rainforest อยู่อันหนึ่งขัดสองนะทุกคน อันนี้ขัดสองนะครับ เอามา test ให้ดู เปรียบเทียบกันกับตัวของ Magic Storm Alpha นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ damage เออแต่ว่าเขาจะได้ควบคุม Anomaly แทนนะครับ ซึ่งมันมีผลต่อการ build up นะ ปกติตัวละครเราถ้าใส่นาฬิกาควบคุม Anomaly แล้วนะครับ เขาก็จะมีตัวของควบคุม Anomaly เนี่ยอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะแจกเพิ่มอีก สี่สิบ หมายความว่ามันก็จะเพิ่มมาอีกสักประมาณเอ่อยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าเราก็จะแปะ Anomaly ได้เร็วขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนกว่าปกตินะ ซึ่งอาวุธ rank B เนี่ยเราแน่นอนว่าเรามีขัดห้ากันอยู่แล้วครับ มันเปิดกาชามันก็ออกนะเกมนี้ไม่มีแบบเก็บตามหงตามหีบอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ craft ยังได้เลยนะ เอออาวุธ rank B craft ได้ด้วยเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีขัดห้าอยู่แล้วนะ เรียกว่าเป็นของกากหาง่าย คนก็เลยมองข้ามนะครับ เราจะเริ่มนับเวลาหลังจากที่เริ่มตีตัวบอสนะครับ อันนี้เป็น Rainforest ก่อนนะทุกคน เออตอนแพ็กมงแพ็กมอนอะไรตรงนี้อ่ะพี่อาจจะตัดออกนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันแพ็กมอนยาก การจะแพ็กมอนแล้วทำเวลาให้ได้ดีๆเท่ากันมันทำยากนะครับ เออ ก็เรียกว่าเดี๋ยวตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่เป็นบอสเลยนะ อ่ะ ตรงนี้เราเริ่มตีบอสตอนที่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ มาถึงปั๊บนะครับ พี่ก็สามารถ assault ได้หนึ่งทีเนาะ เออ damage แรกก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนนะครับ ยังไม่มี buff นะครับ อันนี้มี buff ละ อ่า พอเริ่มมี buff ของตัวซีซ่านะครับ ก็พยายามจะดันหลอด stun ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ buff ด้วยตัวของลูซี่นะครับ อ่า full buff แล้วนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ปั่นนะครับ assault นะครับ อันนี้มันมีของซีซ่าด้วยมันเลยได้แสนสี่นะครับ อ่า ตอนนี้เข้าสู่อ่า stun แล้วนะครับ เข้าสู่ stun ได้คูณร้อยห้าสิบแล้วนะครับ นี่ก็ปั่นนะครับ สังเกตว่าติด assault นะครับ ได้สามแสนกว่านะครับสามแสนกว่า อันนี้เป็นการเก็บนะครับสามแสนสองนะครับเออนี่ได้ประมาณสามแสนกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ระเบิดแขนตรงนี้นะครับได้อีกสามแสนกว่าเห็นไหมทุกคนห้าครั้งแล้วนะครับตอนนี้เราแอสเซลไปห้าครั้งละ โอเคตอนนี้ buff ตัวของซีซ่าหมดนะครับ buff ซีซ่าหมด อ่าโอเคเอากลับมา buff แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาครับ ตีนะครับโบ๊ะเข้าให้นะครับเข้า stun นะครับ buff นะครับ เสร็จแล้วก็ปั่นนะครับโบ๊ะเข้าไปนะครับสามแสนหนึ่งนะครับทุกคนครับแล้วก็ ulti นะครับ ulti ใน stun นะครับ ulti ใน stun นะครับแต่ว่าได้แค่ครึ่งหลอดสังเกตว่าการบิวอัพ นะครับ มันช้าแต่ว่า damage สูงมากนะครับวันนี้พอเต็ม stack นะครับเต็ม stack อยู่ที่ สี่แสนเก้านะครับเกือบห้าแสนนะครับเออนี่ก็สี่แสนนะครับพอออกจาก stun มานิดนึงก็เหลือสี่แสนนะครับ เมื่อกี้คือเต็ม stack แบบ build up ใน stun เลยนะ อ่ะโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะชาร์จแขนไหมหรือว่าพี่พยายามจะปั่นให้มันติด disorder ตรงนี้นะครับตรึมมาได้อยู่นะครับสองแสนห้านะครับเก้าครั้งแล้วนะครับเก้าครั้งละทุกคนใกล้จะตายแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ทำต้องรีบทำให้มันติดเร็วที่สุดนะอ่ะโอเคเรียบร้อยสิบครั้งนะครับใช้เวลาไปประมาณสองนาทีนะทุกคนประมาณสองนาที ต่อไปเรามาดูอาวุธสามดาวกันบ้างนะครับ Magic Storm Alpha นะครับ มาถึงนะครับพี่ก็รับไปก่อนนะครับรับไปก่อนเอ่อเสร็จแล้วก็ ฟาดนะครับพยายามจะทำอ่าให้มันระเบิดแขนก่อนนะจังหวะนี้นะครับ damage แรกอยู่ที่แสนสี่นะครับ สังเกตว่า damage ต่างกันมากนะเออแต่ว่าแอสเซลไปสองทีแล้วนะครับเออรอบที่สองสองแสนนะครับเออแต่แอสเซลถี่มากแม้สามรอบแล้วครับทุกคนครับแสนเจ็ดนะครับเบานะเบา เบา อืมจากสามแสนหรือแสนกว่าแต่ว่าซัดไปสามทีแล้วครับสามดอกแล้วอะทุกคนฟาดเข้าไปนะครับแล้วจังหวะนี้ครับ กำลังจะรอให้มันเข้า stun ตรงนี้นะครับโอเคครั้งที่สี่ที่ติดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ดูจากเกจแล้วก็เลือดมันลดไปข้อหนึ่งนะครับ เออแต่ว่าไม่รู้ว่าลดไปเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ปั่นนะครับทุกคนครับอันนี้บิวนะครับใน stun นะครับ ครั้งที่ห้าครับขึ้นมาเป็นสามแสนเห็นไหมทุกคนเป็นสามแสนนะครับ เสร็จแล้วก็เคาะนะครับ ฟาด buff นะครับทุกคนครับแต่จังหวะนี้ครับหกครั้งครับทุกคนครับ เออ damage จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยสองแสนนะครับ เออประมาณนั้นเองนะครับเบามากแต่ว่าไปแล้วหกครั้งนะครับ และจังหวะนี้ครับ ulti ใส่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจากครึ่งหลอดนะครับ ตรึมนะครับเจ็ดครั้งแล้วนะครับเจ็ดครั้งแล้ว เสร็จแล้วก็ปั่นต่อนะครับ แล้วก็ตรึมนะครับแปดครั้งแล้วนะครับเออสองแสนกว่าสองแสนกว่าแต่มาถี่มากนะครับ เข้าสตันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ฟาดครับ เสร็จแล้วก็บัฟนะครับทุกคนครับ อันนี้ต้องกดโล่ใหม่นะครับเพราะโล่แตกนะครับ ปั่นนะครับตรึมนะครับทุกคนครับได้อีกสามแสนนะครับอันนี้บิวในสตันนะครับ เสร็จแล้วก็ปั่นนะครับตรึมนะครับอ่าสองแสนเจ็ดนะครับ แต่จังหวะนี้ครับส่วนนะครับ โบเขาให้นะครับเสร็จแล้วก็ตีว่าวไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็บัฟนะครับอ่าบัฟแล้วนะครับมาครับครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะสิบเอ็ดครั้งแล้วสองแสนห้านะครับ เสร็จแล้วก็จังหวะนี้ครับปิดครั้งสุดท้ายให้ทันครับทุกคนครับพยายามจะกระโดดตีนะครับอ่ะปั่นใส่ครับตรึมเรียบร้อยนะครับ สิบสองครั้งทุกคน สังเกตว่าใช้เวลาไปประมาณสองนาทีนะครับเหมือนกันเลยนะ สังเกตว่าเวลามันต่างกันแค่ สามสี่ วินะครับซึ่งมันก็คือ อาร์ เอ็น จี มอนนะเนาะเล่นรอบที่สองก็คือมอนมันชาร์จแขนหลังจากที่มันออกจาก stun ช้าไปนิดนึงมันถ่วงเวลาเรานะครับมันก็เลยทำให้ช้าไปนิดนึงแต่ว่าสังเกตว่าเวลาโดยรวมไม่ได้ต่างกันเลยนะสองนาทีนะครับการที่เราใส่อาวุธสามดาวแล้วไปใส่อาวุธสี่ดาวนะครับสังเกตว่า damage ที่ได้มันไม่ได้แบบ โอ้ทำให้มันมันเร็วขึ้นไปสิบยี่สิบวิมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมค่ายนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกอาวุธสามดาวนะครับอย่าดูถูกอาวุธสามดาวซึ่งตัวของ Magic Storm Alpha เนี่ยเป็นอาวุธที่เราค่อนข้างแนะนำนะครับเออเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้เราตีติด Assault ได้เร็วขึ้นครับอาวุธที่สามารถเพิ่ม Control Anomaly เนี่ยตอนนี้ มันมีแค่อาวุธสามดาวตัวนี้คือ Magic Storm Alpha นะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คืออาวุธเจนอ่าอาวุธเจนเนี่ยเพิ่ม Build Up สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะเพิ่มมากกว่าตัวเนี้ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็คือเราก็ต้องเอาเพชรไปแลกนะครับมันก็ดูค่าเขาแบบเออเราเอาเพชรไปแลกเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นเนาะทุกคนเพราะว่าอย่างที่เห็นครับว่าการผ่านตัวของชิยูเนี่ยนี่พี่แทบจะไม่ได้อัพอะไรเลยนะตัวละครก็อัพแค่ เอ บี ซี นะครับแล้วก็ ดิสไดก็กากมากทุกคนเพราะว่าตัวของค่า เอ พี มันอยู่ที่สามร้อยเองนะครับเออความชำนาญธาตุมันอยู่ที่สามร้อยเองมันก็ยังผ่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จำเป็นนะครับที่จะไปเปิดแบบโอ้อาวุธเจนมาเอาไอ้บิวอัพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ซึ่งเราเคยเล่นเกมค่ายนี้นะครับมาแล้วเนาะซึ่งเราก็จะรู้ว่าเออถ้ามันเป็นอาวุธสามดาวนะครับหรือว่าอาวุธสีฟ้าเนี่ยถ้ามันขัดห้าปกติมันจะมีค่าเท่ากับอาวุธสี่ดาวประมาณขัดสามนะครับเอออยู่แล้วนะเออเขาจะเฉลี่ยมาประมาณแบบนี้ถ้าคุณอยากจะใส่อาวุธสีม่วงนะครับคุณก็ต้องมีขัดห้าก่อนมันถึงจะแบบเห็นผลจริงๆจังๆได้นะที่มันจะ เออเริ่มมีความแตกต่างนะครับ ในกรณีที่ option มันคล้ายกันนะครับ แต่ถ้าหากใครจะใส่อาวุธสี่ดาวนะครับ อย่าง Rainforest เนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถ craft ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณสามารถขัด ห้า มันได้นะครับทำให้มันกลายเป็นขัด ห้า ได้ มันก็จะดีกว่าตัวนี้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จะดีอ่ะสักประมาณ สิบ วิแล้วกัน ที่น่าจะให้สักประมาณ สิบ วิ ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเรามีอาวุธสีม่วงแบบขัดห้าเนาะถ้าเราอ้างอิงจากเกมที่เราเคยเล่นมาของค่ายนี้เนี่ย เออมันก็จะดีกว่าการที่เราจะไปใส่อาวุธห้าดาวขัดหนึ่งอีกนะ หรือว่าอาวุธสีทองอะนะครับ แล้วก็การการบวกมันก็ใช้ของเยอะกว่ากันเยอะด้วยนะครับ เออการบวกให้มันถึงเลเวลหกสิบเนี่ย อาวุธสีฟ้าเนี่ยมันใช้ของน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับอาวุธสีม่วงเนาะ ทีนี้เนี่ยพูดถึง option ทุกคน option ของการเพิ่มตัวควบคุม Anomaly นะครับ หรือว่า Anomaly Mastery เนี่ย ตอนนี้มันมีอาวุธแค่ สอง ชิ้นนะครับ หลักๆเลยคือตัว Magic Storm Alpha กับอาวุธเจนเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีอาวุธเจนอ่ะ พี่ก็เลยแนะนำตัวนี้ทุกคน เพราะว่าการที่ทำให้มันติด Anomaly ได้ไวนะครับ มันมีผลต่อ gameplay ทุกคน โดยเฉพาะด่านนะครับที่แบบมีลูกกระจอกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เลือดมันน้อยทุกคนเราไม่จำเป็นต้องทำ damage ที่มันแรงเป็นล้านนะครับ เออเพราะว่าเลือดไอ้สมมติเลือดมันมีแค่แสนหนึ่งเออคุณตีหนึ่งล้าน คุณก็ต้องใช้ Assault หนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าคุณตีธรรมดามันไม่ติด Assault มันก็ฆ่ามันไม่ได้ คุณก็ต้อง Assault อยู่ดี ทีนี้เนี่ยคุณจะ Assault หนึ่งล้าน หรือคุณจะ Assault แค่ห้าแสนมันก็หนึ่ง Assault เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นใครที่ Assault ได้เร็วกว่า ก็จะฆ่าได้เร็วกว่าไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้อาวุธนะครับ หรือว่าการบิวที่มันสามารถทำให้ติด Anomaly ได้เร็วกว่า มันก็จะได้เปรียบมากกว่าทุกคน โดยเฉพาะในทีมที่มี Disorder ด้วยนะครับ การบิวได้เร็วก็จะทำให้เกิด Disorder สลับ Disorder สลับ Disorder แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ Damage พุ่งเร็วกว่ากันเยอะนะครับ หรือมอนบางตัว เช่นไอตัวมีโล่นะทุกคนนะ ไอตัวมีโล่เนี่ยเวลามันกางโล่ปั๊บ คุณจะ Assault ทีละล้านหรือ Assault ทีละหมื่น ผลสุดท้ายมันจะได้ damage หกหมื่นเท่ากันทุกครั้งเวลามันกางโล่อย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้อง Assault แรงๆก็ได้ แต่เรา Assault เร็วๆ มันก็จะเคลียร์มอนตัวนั้นได้ไวกว่าอยู่ดีนะครับ จริงๆแล้วมันมีอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คืออาวุธเขาเรียกว่าอาวุธประจำตัวของไพเพิลนะ อันนี้เนี่ยมันก็จะออกมาจากตู้ถ้าใครดวงดีก็จะได้นะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับ The Visit ทุกคนก็คือมันจะสุ่ม orb นะครับ มันจะมี orb สาม orb นะครับ ซึ่งพลังโจมตีกับ เอ พี จะส่งผลให้มันแรงขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีอีก orb หนึ่งก็คือเพิ่มบิวอัพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยความที่มันสุ่ม พี่ก็เลยไม่ชอบใช้ตัวนี้ทุกคน เพราะว่าค่าที่มันได้มันมีผลต่อ gameplay นะครับ เช่นปกติเรากะไว้แล้วว่าเราตีสามทีอ่ะ มันก็จะทำให้มันโดน anomaly ใช่ไหมมันก็จะขึ้น assault แน่ๆนะครับ บางทีเรายั้งไว้ แล้วเรากะว่าจะไป disorder อย่างเงี้ย เออ ปรากฏว่ามันดันสุ่มได้ควบคุมมาปั๊บกดไปสามทีมัน assault ล่วงหน้าเรียบร้อยนะครับ เออ คุมไม่อยู่อะไรเงี้ย หรือบางครั้งบางทีเรากะไว้แล้วว่าสามทีมัน assault แน่ๆ เราใส่อัลฟามัน assault แน่ๆนะครับ เราก็จะทำลายโลกมันได้ แล้วเราก็สับตัว แต่ปรากฏว่ากดไปสามทีไม่ assault อย่างเงี้ย เพราะว่ามันสุ่มได้ buff ตีแรงแทน อย่างเงี้ยมันก็น่ารำคาญนะครับ พี่ก็เลยเอ่อไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ ซึ่งการใส่อาวุธประจำตัวของเกมนี้เนี่ย มันไม่ได้โชว์ทุกคนมันไม่ได้เอาออกมาโชว์เหมือนเหมือนเกม Genshin Impact ที่มันจะเท่ๆใช่ไหมมือถือในมืออะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างมากมันก็ทำแค่ผมเรืองแสงซึ่ง เอ่อ มาเอาใส่เพื่อปลดสวิตช์แล้วก็ถอดออกก็ได้อะมันไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ แต่ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราเราทำมาแล้วเราบวกมาแล้ว Rainforest เราบวกบวกมาเต็มแล้วเลเวลหกสิบเออ ก็จะแบบเอองั้นก็ต้องไปทำอัลฟามาใส่แทนอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เออ คุณก็ไปขัดมัน ขัดมันให้มันขัดห้าไปเลยนะครับ Rainforest อ่ะ อืม ถ้ามันแรงขึ้นแล้วความ damage เดี๋ยว sub-stat มันเยอะกว่ากันแบบเห็นผลอ่ะเอออย่างน้อยมันก็เร็วขึ้นด้วยด้วยความแรงที่มันเร็วขึ้นเองอะนะ ก็ไปขัดได้นะครับ เกมนี้มันขัดไม่ยาก ขัดไม่ยากทุกคนเพราะว่าตัวชิปในการ craft อาวุธเกมนี้มันได้ง่ายนะครับ drop จาก Weekly Boss นะครับ มันสุ่ม เออคุณจะเล่นเลเวลสามสิบ เล่นเลเวลหกสิบห้า มันก็ drop ได้นะครับ อ่าถ้ามันไม่ drop คุณก็ใช้ไอชิป Z Merit นะครับ จาก Hollow Zero เอาไปแลกได้อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้มันแลกในร้าน Z Merit ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขัดอาวุธ อ่าสีม่วงให้เป็นขัดห้าได้ง่ายมากนะครับเกมนี้มันง่ายกว่า Genshin Impact จริงๆ การปั้นตัวเกมนี้มันง่ายกว่ากันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำมาแล้วทำสีม่วงมาแล้วก็ไม่ต้องไป เอ่อไปอะไรมากนะครับ ก็ขัดมันไปเลยนะครับเออพยายามขัดอย่างที่พี่บอกนะครับอาวุธสีม่วงอ่ะถ้าพี่จะใส่พี่จะต้องใส่อย่างน้อยขัดสามขึ้นไปนะครับ ถ้ามันไม่ขัดสามพี่ก็ไม่อยากใส่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องทำหลายอันอ่ะคุณทำไปเลยนะครับทำให้สุดไปเลยนะสีม่วงนะขัดห้าไปเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ